กราบโอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ PiranhaZ นะครับ ก็นี้ก็เป็นเวลาประมาณ เท่าไหร่อ่ะพี่มองไม่เห็นว่ะแม่ง ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนี่จะตีหนึ่งนะครับเนี่ยไปจะตีหนึ่งละก็เนี่ยเซิร์ฟ PiranhaZ โปรโมชั่นใหม่มานะครับ ก็ผมเล่น ก็เติมสะสมครบนะครับเนี่ยเติมเงินสะสมสุดคุ้ม 20,000 10,000 15,000ก็เนี่ยมาเซตพันนะครับ ก็สนุกนะครับคน on เยอะอยู่เวลานี้คนจะเยอะเปล่าผมยังไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โห10 คนก็ใช้ได้อยู่นิดนึงอะ ได้อยู่ครับได้อยู่ไปตบโซนนี้ดีกว่าไป let's go ตอน นี้ก็เป็น EP 3นะครับเป็น EP 3นะครับ <coughs> อันนี้เติมครบได้รับตัวละเติมครบ 4,000 ได้รับตัวละคร วิ่งไว57ถึก97 damage 2003โอ้โหเซตอย่างเท่อะ เป็นแบบเป็นเซตลบเป็นลบอะเป็นหนังจีนอะเคยเห็นปะพวกมึงเคยดูพวกมึงมีปัญญาดูครับเปล่าวะฮะกูถาม อุ้ย โนเนียเดี๋ยวผมจะเล่นแบบเซตนอนเนาะไปก่อนนะเซตเซิร์ฟ เป็นเซต soft ๆก่อน อันนี้ข้างหน้าผมก็ไม่รู้มันคืออะไร แต่มันต้องเจอผมสักหน่อยละ เอ้ยผมลืมปรับอะไรนิดหน่อยเป็นนึงนะครับผมลืมปรับไมค์นะแป๊บนึง ไม่ได้ยินเสียงคนเลย อ่ะโอเคลุยเลย ไปลุยกันแล้วแล้วโซน PV3 PPV3 ช่วงเย็นคนก็เล่นเยอะนะครับ87 80 90บวกอะเซิร์ฟเนี่ยผมบอกให้ มันเป็นคล้ายๆแนว all new นะครับ จะยอดจะทำด้วยรักที่เธอผิด
นี่นี่นี่
ไป
ไป
โอ้ตาย
อันนี้นี่นี่
เกิ
นี่
นไปหรือเปล่าฮะ
เออ
พูดเองกัน
โดนโอ้โหไอ้เหี้ยปืน
มันไม่มีปืนอะไรให้เรา
มีปืนดีๆไหม
นี่
เอาปืนนี้ก็ได้ใช้ปืนผมแทนก็ได้
ได้ โอ้กาวโนเนียแหละผมบอกให้เซิร์ฟเนี่ย
แล้วผมใช้อันนี้9ก็ได้
สกาย20 เอสอยู่ไหนวะ
อันนี้เพื่อนไม่เคยวัดประมาณนี้
เพราะมันเหลือเลเวล8แล้วเหรอปืนเนี่ย
เล่นเก้านี้ดีกว่า ผมเล่นเซตอะไรก็ไม่รู้สแต็ง damage 204นะ กดแม็กสักครู่ขออนุญาตกดแม็กสักครู่ผมเล่น
มา เราจะไม่แอบละ
macro
จะบวกแบบเป็นตัวเป็นต้นพร้อมหรือยัง
พร้อมละ
ไปดิไปดิกลัวเลยลูก
เฮ้ยอย่า
มันจะรอซื้อบอกว่าทุกคน
อย่าห้าวเดี๋ยวตายพวก
เย็ด
อย่าเพิ่ง
เฮ้ย
พร้อมแล้วบอกนะ
ทุกคนเห็นปะอ่ะละ
รออะไรล่ะครับ
ตาย ผมต้องเล่นแล้วมาแป๊บเดียวตายนะผมเล่นแบบแนวแบบนี้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่
วิ่งเดิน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 
ก็เปิดพระนครมาแล้ว
เฮ้ยตัวเปิดพระนครเฮ้ยแต่มึงจะตัวเปิดนักมวยอ่ะจริงนักมวยอ่ะต่อยลุมพินี80 กว่าครั้งอ่ะ
ช่วยกูด้วยเพื่อน
มันลงแล้วเพื่อนมันลงแล้ว เฮ้ยระวัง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 มันยังไม่ลง
มันลงแล้ว
เฮ้ยระวังระวังหน้าเองอะหน้า เพื่อนระวัง
เพื่อนเพื่อนมาเคลียร์ของหน้าตึกให้หน่อยเพื่อนเคลียร์ของหน้าตึกให้หน่อยเคลียร์ของหน้า
เจ็บหนักกูเจ็บหนัก
เออเคลียร์ของ
ตึกให้หน่อย
เก็บของมาได้
เคลียร์ของหน้าตึกให้หน่อยหน้าตึกข้างล่างเลยหน้าตึกเลย
เจ็บหนัก
เคลียร์ของหน้าตึกให้หน่อยเร็ว
กูตายกูตาย กูตายโอ้ แม่งกูตายเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแตกเพื่อน
โคตรโดนเนียเลยเวลาเนี่ยดูดิ
เจ้าแตกเลยเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูไป เดี๋ยวกูไป
ตาหนึ่งสวย
สวยสวยด้านบนอะ
สวยสวยด้านบนอ่ะสวย
อย่าเพิ่งขึ้นไปนะ
เอออย่าเพิ่งขึ้นไปนะอย่าเพิ่งขึ้นไปนะโหผมจะรอดอยู่ละ ตอนที่ผมรอดนะจริงอ่ะไม่ได้ขอเติมยาใหม่
กูเติมไม่ได้กูเติมไม่ได้
อ๋อของหายไปแล้วเซ็ตเลย
เฮ้ยทำมันเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่ง
เสียงดังเกินไปไหมเดี๋ยวผมลดไม้ให้นะครับเดี๋ยวผมลดไม้ให้
เฮ้ยข้างในข้างในเพื่อน
โหโคตรโดเนีย
เพื่อนเก็บของผมไม่ได้ป่ะเพื่อน
ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยนั่นมันเอา
ข้างในข้างในขึ้นแล้ว
โอ้โห
เพื่อนมันมาซ้อนก่อนนาย
โคตรโดเนียเลยอะครับ
เก็บได้แต่ปืน VS ของไอ้ตัวเนี้ย
อะไรครับผมไม่มีเพื่อนครับมึงเอออะไรนะทุกคนกูมาคนเดียวครับเออย้ายกูไม่ไหวเด้อ
โทษทีโทษทีโท
ไอ้เหี้ย ไอ้นั้นแม่ง
ษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิง 94แตกไอ้สัตว์กากา มึงยิง94แตกเฉยเลย
94เหรอ
ฮะ
91ไม่ใช่เหรอผมเล่น91 นะเมื่อกี้ละ
94 แตกนะหน้ามึงที่ยิงแตกอะ
ก็นั่นเลยผมก็ยังว่าผมยิงแตกแม่งมันรีบเข้ามาซ้อนกันที่หายเลย
นี่92
เร็ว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  กำลังลงเนิน
เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนโอ้ มาสักปั๊มยาไป
เอาตาย
มึงตายตรงไหนอะ วะ
ตายมันตาย ตึงเนี่ยหน้าผมมีหนึ่ง
เอาแล้วแล้ว
เห็นแล้ว เซตผมเซตผมอันนี้มันคือเซตผม เฮ้ยยิงจากไหนวะ
ทิ้งเลยเพื่อนทิ้งเลย ทิ้งเลยทิ้งเลย
ทุกคนได้ยินปะ ชั้นนี้แน่เลย หรือบันไดแดงนี่ไง
เราว่า
วิแตก
จะได้กลับมาเป็นเก่าแล้วแหละ
92 ระเบิด
ตัวเขาเยอะต้องทำใจ
ตายตายตาย
เออมันมีสองที่อ่ะเอ้ยใครออกไปไม่น่าโอ้โห
โอ้โหมิ่ง
เอาแล้วหลังกลับ
กูจะรอดอยู่แล้วแม่งเอ้ย เริ่มไม่ไหวละเดี๋ยวผมจะเอา 8,000 ตบแม่งละไม่ไหวจริง
กูได้หัวไปสิวดิ เอาเก็บ ให้มันดิ
เสียของละผมไม่ไหวจริงเลย
เก็บ
เอา 8,000ตบละ
นะ ไอ้ของเพื่อนแตะ
แม่งผมจะรอดอยู่แล้วทุกคนเมื่อกี้อ่ะโอ้
ตรงกลาง เก็บไม่ได้
สภาพขนาด
แม่งเม็ดเดียวมันยิงกูตายเลย
ที่เป็นความจริง
เฮ้ยมีคนขึ้นบันไดแดงได้เออดี
เอออันนี้มีอารมณ์ฮะเดี๋ยวตะได้มีอารมณ์ใช่ปะ นักมวยจัดการจัดให้เลย เดี๋ยวนักมวยจัดการให้ แม่งโอ้ตายเลย ไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย ผมว่าจริงแล้วรอบเนี้ยตอนนี้ผมว่าดีละ
เอ้ามึงโดดลงมาทำไม
มันน่าจะมี8,000ตบผมแน่เดี๋ยวถ้าผมเอา8,000ตบปะ ผมคง พูดว่าอย่างนั้นนะคงอย่างนั้นนะ
เอานี้เต็มเลยเพื่อนอ่ะ
ดูตัวนี้ตายให้ผมเลย ดูตัวนี้ตายเลย หารู้ดีด้วย หารู้ดีด้วยรู้ดี
กล้วยกล้วยเหรอ
<laughs> มืด บอกเขาจะไหนมืด บอกเขาจะไหนมันมืด มีคนขึ้นมา ผมเห็นเมื่อกี้ เอ้ากูเห็นมันขึ้นมามันไปไหนแล้ววะเฮ้ยบัวเปล่าวะแม่ง
เพื่อนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ของเต็มเลย มาฝั่งนี้นี่
กูก็แตกไอ้เหี้ย โอ้เยอะเกิน
เฮ้ยมันเอามันออกมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้วหนีออกแล้วสามตัว สามตัวมันเก็บของอยู่
รอผมไม่รีบนะ ไปแล้วหนึ่ง
บันไดแดงไม่เก็บของกูแล้ว
ไปแล้วสอง แกปั๊มยาก่อนแกปั๊มยาก่อน อ๋ออ๋องง เจอสเต็ปนี่งงไปดิ งง เอามันหาย
เฮ้ยกูได้ของคืน โล่งใจ
โอ้ไปพันกูแตกไปพันกูแตกโอ้โห
เหี้ยนี่แม่งมีปืนเฉยเลย
เจ้าพวกเขียวเฉย What
ยังไง
ล็อกหัว
ยิงยิงอยู่
เก็บของกันเลย ZS บวกดีนะ อันนี้ผมไม่ได้ตอแหลนะโคตรดีเลย เมื่อกี้ผมกับเตะกับมันลุมผมแป๊บเดียวอ่ะ
ซื้อเลข10 ไปดิเพื่อน คิวซื้อเลข10ไป
มันเริ่มสงสัยผมละ
คิวซื้อเลข10ไปคิว
เออนี่เพิ่งมีสัตว์
มันเริ่มสงสัยผมแล้วทุกคน
เป็นไรไม่รู้ชอบหลุดตลอดเลย
มันเริ่มสงสัยผมละ เก็บของนี่ไงเก็บของฟรีไงหิวไงหิวไง ของตึม เฮ้ยยินุยิกตายเลย ยินุยิกตายเลยแล้วก็ยิที่กล้วยจะเป็นลอยผมนะ เนี่ยเห็นก้อยปะตัวกล้วยอะ
เฮียแม่ง เฮ้ยเพื่อน
เจอกู
กูเริ่ม RIP ของเนี่ย
โทษทีพี่ฉลาดกว่าน้อง
เออ เดี๋ยว88อยู่อีก10 20 30เซตมั้ง
โอ้โห กูเดือดร้อนกูเองไอ้สัตว์
ปึ๊บ
จะต้องเอาต่อ เฮ้ยเฮ้ยกำลังโนเนียเลยพี่
แชร์โคตรถึกเลย
ไอ้เหี้ย
ให้ฮัลโหล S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  A A โปนะ S S A A โป
ตาย ตายเพื่อน
S S A A โปนะยิงไม่ตาย S S A A ยิงหัวสามนัดไม่ตายแล้วก็หันมาสวนตายเลยเนี่ย S S A A อ่ะ
<laughs> โคตรตึง ตัวเซียนนอินเดีย
เล่นแต่พันไอ้สัตว์
ตาย
เล่น8,000น่ะไอ้ควาย กูยิงแม่ง
เอ๊บขึ้นมา
มันเล่น 8,000น่ะไอ้สัตว์ไม่ใช่ปู่สัตว์
เอามึงหาย
เฮ้ยยิงกูยิงไอ้ควายดิเฮ้ยยิงควายยิงมันเลย ยิงควาย
ไม่เก็บของกูอ่ะฮัลโหลเพื่อนเนี่ยไอ้บาร์เลยเนี่ย
เออผมไม่เก็บของแล้วกัน
บินหลาที่อะไรมันเกี่ยวกับของกูเนี่ยไอ้ตัวแบ็คเซนเทอร์เนี่ย
ตัวแบ็คเวนเทอร์
ฮัลโหลแบ็คเซนเทอร์เอาของผมมา
โอ้ของเต็ม
ใคร
ของเต็มว่ะ
เนี่ยแบ็คเซนเทอร์เนี่ยมันอยู่แต่ของผมไปหมดเลย
อุ้ยแลก8,000มาเปล่าวะ
แต่วันนั้น
มันเอาของผมไปหมดเลยอ่ะ
เออ8,000 มาหรือเปล่าวะผมเสียวว่ะทุกคน
โอ้เอาไปเถอะเอาไปเถอะไอ้สัตว์เอาไปเลยไอ้เหี้ย เนี่ยเก็บของกูไปหมดเลยสัตว์
แต่ว่า ใครมันนะไอ้เหี้ย
แบ็คเซนเทอร์ที่มันอยู่ในตี้เราเนี่ย บินอะไรเนี่ย
ผมเสียวว่ะ
เด้งแม่งเลย
ไม่เก็บแต่ของผมมันเก็บแต่ของอย่างเดียวอ่ะไม่เอาเลยไม่ยิงมันเก็บแต่ของเดียว
แบบผมเสียวแบบ ชุดเดียวตายไม่ทันตั้งหลักอ่ะ
ไหนดูของบอกไปแม่งเลย
ของผมไม่มีจะเล่นแล้วเนี่ยมันเอา
เดี๋ยวผมฟัก 8,000 ยิงเลยแล้วกัน
ระวังหลังเข้าหลังเข้า
ของไปหมด ไอ้เหี้ย เนี่ย SSAA ถึกจัดเลย บอกเลยนะ SSAA ถึกเกินไป บอกแค่นั้นแหละ
เออบอกเขานั่นแหละเขาเตือนแล้วนะ
ตายมันยิงกู
เนี่ย SSAA อ่ะกู report แล้ว
เล่น8,000ไม่ใช่ไม่ต้องถึง
เฮียปืนเฮียอะไรยิงกู
กูบอกเลย SSAA มันถึกเกินไปว่ะไอ้เหี้ยแล้วสวนชุดเดียวตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่มันอึดเกินไป
เออ
เฮียปืนเฮียอะไรยิงกูอ่ะ
กูยิงไปมันก็เหลือ 80 80พ่อ
ไม่มันไม่เคยตายเลยอ่ะ
แค่มันใส่เซตใหญ่หรือเปล่าถ้าใหญ่แตกถ้าเซตใหญ่แตกมาไม่รู้
ขนาดลุมยิงยังไม่ตายเลย
เออมัน
ด้วยเด้อ
ใส่เซ็ตใหญ่สัตว์
ลุมยิงมันยังไม่ตายเลยมันหันสวนตัวละ2 เมตร2 เมตรตายหมดเลย
อะ ถ้าเซตใหญ่ค้างแตกเดี๋ยวกูจะตั้งหาให้ดู
เอออย่าฮาดิ
ไม่รู้ว่ามัน
เซ็ตใหญ่
ไม่อาจจะเป็นไม่เซ็ตใหญ่ก็ได้อาจจะโปรความยาวไม่ดีเลย
โหเกิน
ไม่โปรหรอกกูไม่ร้องอย่าไปร้องมัน
มันไม่ต้องร้องโฟหรอกแค่ใส่แค่ร้องว่าเซตใหญ่ก็พอแล้ว
ไม่รู้อ่ะแต่ report ไปแล้ว
เออมันเล่นเซ็ตใหญ่แค่ในวันพีซมันมีแต่ของใหญ่กันอยู่แล้ว
มันไม่ใช่แขนกูยังโดนพวกมันยิงอยู่เลยสัตว์
อ้าว
ไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่แค่มึงหรอ
เออเห็นมันแหละ 3-4 ตัวไล่มันตัวเดียวอ่ะ
โอ้ยควายเอ้ยแขนจอ
สามตัวพวกกูยิงมันยังไม่แตกเลย
ไอ้
เออ
แขนจอม
ไล่มันหันสวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาย
เอ้ยผมหาตัวที่ยิงผมก่อนนะ
ขมังเวท
กูว่ามันเกินไปว่ะจริงๆนะมันเกินไปว่ะ SSA อ่ะ
จะดัก กูจะดักพวกมึงละ
กูโดนมันตลอดเลยอ่ะมันยิงปุ๊บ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 เหี้ยหงาย
จะไม่ยิงละ กูจะไม่ยิงละ
มันหลอยกูตรงไหนวะทุกคน
ท้องเลย
ทำไมมันเก่งอย่างวะ
กูจะไม่ยิงละแค่มันพีดอะ
มันเก่งเกินไปเนาะว่าเก่งเกินไปมั้ย
ผมดูก่อนนะมันหลอยผมตรงไหนผมไม่รู้เลย
โอ้เสียของ
วันพีชสู้ๆวันพีชสู้ๆวันพีชสู้ๆเว้ย
ว่ะเล่นกับแม่ง ไม่ไหวไม่ไหวยอมไอ้เหี้ยมันเกินไป
กูเชียร์วันพีชกูเชียร์วันพีช
เหนื่อย
มันขึ้นมาแล้วใช่ปะ
ยิงมันแล้วกูเหนื่อย
โอ้เจียวพี่เราสู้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 
เออมึ งอย่า
แทนวันพีซเหรอ
เอาของลงมึงอย่าเอาของลง มึงอย่าเอาของลง
เออแขนมาพี่สู้สู้
ไอ้แค่วันพีชสู้ๆเว้ย
ไม่ละ
ไปไหนนะ
โซโล่คิว สามารถยิงคนแตกได้เป็น10 20ตัว
เย้
ขอโทษนะครับที่ผมไม่ค่อยพูดตอนนี้ตื่นเต้นจริงจังอยู่
ถังเข้ารู้บ้างไหมน่ะพี่อ่ะ ขึ้นไปอ่ะ
เอาดี เอาดี
ดูดิ
เอาเองที่เราดักบันไดรอเลย
กูบอกแค่นั้นแหละ มึงเอา SSAA ลงก็ภูมิใจเลยอ่ะถ้ามึงเอา SSAA ลง
ตายยัง
ตายที่อะไรแม่งโคตรคมเลยสัตว์กูโดดหนีแล้วเนี่ย
มึงเอา SSAA ลงแล้วก็
เอาไม่ลงอีกไปแล้วไปที่อื่นละ
ตกใจเลยเมื่อกี้อะ
รอดีรอดี
โง่ควาย ไอ้ที่นี่มืดไอ้สัตว์เจอกูสวนแม่งมืด เจอกูสวนแม่งมืดเฉยเลย
ขอให้แตกเลย
เหี้ย เจอกูสวนแม่งเดินอยู่กูก็เดินไอ้สัตว์
มันตื่นเลยผมเมื่อกี้อะ คนระแวงกันตอนเนี้ย ระแวงหน้าระแวงหลังหมดละ
เกินไอ้เหี้ย30,000ไอ้สัตว์มันใส่8,000
ใช่เหรอ
เออไอ้เหี้ย อุ้ยมันถือ MK 8,000อยู่โอ้เกินนี่สัตว์
อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะบอกแล้วนะ เล่นธรรมดานะ
ก็ไม่รู้แตก
ใส่เค8,000 หรอ
ขึ้นมาไม่รู้เด้อ
ข้างแตกพี่นั่งหัวเราะให้ดูเด้อ
แตกขึ้นมามาขอ ของชุดไม่ไหวเด้อ
เออเอาดิผมไม่ขอคืนด้วยเอา
โอ้ไอ้เหี้ย
เขา
ดิ
เจริญ
เล่นแปดเขาเล่น20,000กันมั้ง แต่เขาดิ้นเลยแหละ
คือมาละ มันต้องมีตัวลอยผมอะ
มีคนมารอตบใครไม่มีใครให้ตบหรอกไอ้ห่า
ปล่อยมันเหี้ยเล่นไม่คนเดียวนะไอ้เหี้ย
รับ91ครับ เซ็ต91เขาขายเท่าไหร่วะ
เมื่อกี้ปืนเหี้ยยิงผมโคตรเจ็บอะทุกคน
ฮัลโหลเซ็ต9.1เขาขายเท่าไหร่
มันเล่นอยู่คนเดียว
991ฮะ
เฮ้ยมันโดดจังวะมันโดดจังวะ
เงียบ ทำไมเซิร์ฟเงียบ
เอาเก็บไปแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งดิดออกทีละคนเลยโอ้
ทำไมเซิร์ฟมันเงียบ
ไม่มีใครเล่นด้วย
เซิร์ฟไม่เงียบว่ะทุกคน เยี่ยมจะเอาผมแน่ ผมดูละ <coughs> ไม่รู้ว่าใครตบใครตอนเนี้ย ผมไม่ก็จะตบผมผมก็จะตบมันนะดิ ใจไปเลยอะมาดิ ใจสู้อะใจนักสู้อยู่ละ <coughs> มันไม่มีใครบวกหรอกผมไปละ โนเนียนดีแค่นี้ละ
เลือดเหลือหนึ่งควาย
นั่นน่ะ น่าอยู่จุดนู้น
เลือดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ยไม่เล็งยิงกูเลยสัตว์ นี่ก็ยิง เหี้ย
มันละมาละ
ไอ้ผิด
ยังผมว่ามันฟักไปกระตุกเลยอะทุกคนเห็นปะ มันก็ตกชั้นหนึ่งเลยหวยเอ้ย เอามันเงียบเกินบางทีก็เงียบ
โอ้ไอ้เหี้ยดากบอลนั่นแหละไอ้เหี้ย เทพเจ้าแห่งการตบ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย40,000มาไอ้สัตว์20,000มาแบบเหี้ย40,000ช่อง
บางทีก็เงียบเกิน เฮ้ยมันมาละ
ไงเทพเจ้าแห่งการตบอ่ะ
โอ้โหอย่าเล่น8,000ครับเขาบอกกันแล้วนะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย8,000อันนี้มันธรรมดาไอ้สัตว์มึงดูดีนะ
มันเล่น 20,000มันเล่น20,000
มึงดูดีนะ ไอ้ดาก็บอกเส้นอ่ะ20,000เลยไอ้สัตว์ถือปืนขึ้นมาอยู่
เขาบอกว่าเขาเล่นธรรมดาโคตรสว่างเลยนะแคนวันอ่ะ
กูมาเช็คคน
เช็คบ้าอะไรเขาเล่นธรรมดากันหมด เช็คหรือให้คนหายหรือเปล่าอยากให้คนเขาหลับเขานอนใช่ไหม
เออ
เขาเล่นกันสนุกสนุกพวกมึงมาป่วงเฮียอะไรเนี่ย มีละแอคใหญ่เลยนะเย็ดแม่
เอ้ยใจเอ้ยใจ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 
สว่างชิบหาย
ใจเย็นๆคือ
แทนพ่อค้าเหรอ กระถุนที่ไหนทุย
เอ้ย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 งานนี้มีมวยมวยกลางเข้าหมดแล้ว
ผมได้ยินนะเมื่อกี้
โคตรลาวไอ้เหี้ยสว่างแคนวัน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กระถุนโสโครก
เฮ้ยเฮ้ย
อัปรี หูตัง
เฮ้ยใจเย็น
มา
ที่
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจ
ผมสู้ละ
โคตรลาวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเราก็ต้องเข้าใจกันหน่อยเขารวยอ่ะเขามีเขาต้องเล่นเราต้องเข้าใจหน่อย
อดรวยอ่ะอดรวยแค่นั้นแหละทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
หรอ
เฮ้ยใจใจ
ไม่เขามีเขาต้องเล่นเราต้องเข้าใจหน่อย
อดรวย
ใจเย็นใจเย็น
ข้างแตก
กลัวพ่อ
ใจเย็น
กูยัง
กลัว
ใจเย็น
ข้าง
ไม่รู้เหรอ
ถ้าค้างแตกกูจะสมน้ำหน้ายังเช้าอ่ะ
เดี๋ยวก็อ้อนวอนแอดนะแอดผมค้างทำเรื่องของคืนเถอะเงี้ย
ชัวร์
แคนสถุนเงี้ยแหละ หนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวครับนั่นไงเห็นปะ20,000เช็คคน
อุ้ย
เดี๋ยวมึงก็ยิงกับซอมบี้แล้วกัน
What?
กำลังแตกโง่กำลังแตกกูได้พี่กูได้กำลังแตก